สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วครับ กับช่วง กับในช่วงของแรงศรัทธา ของทางช่องแสง channel ก็มี เหรียญ สวยๆงามๆของ พระเกจิอาจารย์ทางภาคอีสาน มาให้ชมกันครับ มีก็ มานำเสนอในเหรียญของ เหรียญเสมา พระครูวิทิตกิตติคุณ หรือหลวงพ่อแจ่ม วัดบ้านพร้าว ตำบลดอน อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครศรีธรรมราช ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ท่านหนึ่ง ที่ว่าทางภาคอีสาน ทางโคราช มากมายหลายรูปหลายพระอาจารย์ ทางโคราช มีมากมายหลาย ส่วนมากจะเป็นสายทาง หลวงพ่อคงหลวง พ่อคงอำเภอคง หลวงพ่อคูณ ทางเกจิอาจารย์สมัยเก่าๆกับ หลวงปู่หมันหลวงปู่หมุนไปนะหลวง ปู่เสา ไปนะครับ ทางภาคอีสานเอา ว่า ถือว่าเป็นอีกเหรียญที่สวยงามมากครับ อีกเหรียญหนึ่ง เนื้อทองแดงสวยงาม แบบ เก่าดี ด้านหลังก็จะเป็น ด้านหลังยัน สร้าง ที่ระลึก งานวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถ ปีสองห้าสี่เก้า ถือว่าอีกเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ สร้างได้สวยงาม เนื้อเต็มดีครับผม ถึงมันถึงสิเก่าไป ถึงเป็นก็ถือว่าเป็นพระ เนื้อมวลสารเก่าผมว่าต้องเป็นมวลสารเก่าแล้วเพราะว่ามัน เนื้อมันหรือเราเก็บในอากาศ จั่งซั้นมันก็สิเป็นการที่ <coughs> เราเก็บแบบ พวกอากาศแบบนั้นแบบนี้อากาศร้อนอากาศหนาวแบบนี้ก็เลยสิเปลี่ยนสีไปครับ ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่สวยงามมาก ของ หลวงพ่อแจ่ม ถือว่าสวยงาม ถือว่าสร้างมาได้ ดีเนื้อเต็มดี ว่าผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มอะ ว่าแบบนี้ อี พี นี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้แหละครับ อี พี ต่อไปจั่งค่อยว่ากันใหม่ว่าผมสิมีอิหยังมานำเสนอ ให้ท่านผู้ ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกครับ สำหรับสายที่ว่ามักพระมักเบิ่ง ก็ฝากขอก็ฝากติดตามในทาง ช่อง YouTube แสง channel เฟซบุ๊ก กับในทาง เฟซบุ๊ก ก็เป็นศรัทธาบารมีครับ ผมสิลงไว้แชร์ไว้ ทำเป็น YouTube แล้วก็แชร์ลงไปใน ในเฟซครับ มื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับผม